Morning, nice to see you again and welcome to the English class and good morning to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. ค่ะก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดไปในเรื่องของ what can you do สิ่งที่คุณทำได้หรือไม่ได้นะคะ แล้วก็จะใช้โครงสร้างของ modal verb can บอกว่าเราสามารถทำอะไรได้นะคะ ในเรื่องของ can you swimming นะคะ ทีนี้วันนี้เราจะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของ I like jazz นะคะ ในบทต่อไปค่ะ ตอนนี้เราไปดูว่าวันนี้นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างค่ะ ในผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ไปดูที่สไลด์พร้อมกันค่ะ ในเรื่องของ I like jazz ตอนที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้เห็นชื่อเรื่องแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจว่าอ๋อ I like ชอบนะคะเออชอบ jazz jazz ก็คือเป็นเป็นเอ่อ a kind of music เป็นดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าดนตรีแจ๊สนะคะ ก็มีเอ่อ musical musical instrument เครื่องดนตรีชิ้นหลักนะคะ ก็เป็นแซกโซโฟนนะคะ เรียกว่าแจ๊สนั่นเองค่ะ เอาละ ต่อไปนะคะ เรามาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง วันนี้ นักเรียนจะต้องสามารถตอบถามถามตอบข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับงานอดิเรกและสิ่งที่ชอบและไม่ชอบได้นะคะ เพราะชื่อเรื่องบอกว่า I like jazz ครั้งที่แล้วถามว่าคุณทำอะไรได้บ้าง What can you do? Can you swim? Can you play the guitar? Can you play the saxophone? นะคะ ถ้าถ้าเราทำได้เราตอบ yes I can ทำไม่ได้ตอบ no I can't แต่วันนี้เราจะเป็นการถามตอบข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับงานอดิเรก งานอดิเรกนะคะ หรือสิ่งที่ชอบและไม่ชอบค่ะ Communication Focus วันนี้เราก็จะไปโฟกัสถึงเรื่องของการพูดว่า ชอบหรือไม่ชอบ Talking about likes and dislikes ค่ะ likes ก็คือพูดจริงสิ่งที่ชอบ อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ จะเป็นเอ่อ music เป็น sport เป็น subject วิชาต่างๆนะคะ หรือว่าสิ่งรอบตัว a kind of movie ภาพยนตร์ชนิดต่างๆ ก็ได้ที่เราชอบหรือไม่ชอบนะคะ and dislike dislike ก็คือไม่ชอบ จะมีทั้งสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบนะคะ แล้วก็เราก็จะไปดูว่า grammar วันนี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูเลยนะคะ grammar ที่เราจะพูดถึง เราจะใช้ verb like L I K E like ชอบนะคะ เออ gerund like ตามด้วยคำนาม แล้วก็มีตัวหนึ่ง like ที่ตามด้วย gerund นะคะ gerund เป็นยังไง gerund ก็คือรูปของกริยาซึ่งเติม ing gerund ก็คือรูปของกริยาซึ่งเติม ing นะคะะให้ดูตัวอย่างก่อน ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะะตัวอย่างที่หนึ่งอย่างที่หนึ่งบอกว่า I like baseball. I like baseball. ชอบเบสบอลค่ะ อันนี้เป็นคำนาม นักเรียนชอบอะไรนะใส่ประธานลงไป I you we they like ตัวนี้ I you we they like ตัวนี้นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he she it หรือว่า Tom หรือว่า John ชื่อคนเนี่ย like ก็เติม s ลงไปด้วยนะคะ พูดไปตรงนี้เลยเป็น I like like baseball ฉันชอบกีฬาเบสบอลนักเรียนชอบกีฬาอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ I like baseball. I like volleyball. I like uh, hang gliding เมื่อวานนี้ให้ดูภาพของ hang gliding คือเครื่องร่อนนะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดู like ตามด้วย gerund gerund ก็คือรูปของกริยาแล้วเติม ing รูปของกริยาช่องที่หนึ่งเติม ing เอ่อจะมีความหมายว่าการอยู่ข้างหน้าในภาษาไทยนะคะทำหน้าที่เป็นคำนาม เช่น I like swimming. I like swimming น้ำนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของ like ตามด้วย noun แล้วก็ like ตามด้วย gerund นะคะไปดูตัวอย่างอีกนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงเครื่องดนตรีบ้าง อันนี้ I like baseball เป็น sport นะคะ I like swimming ชอบการว่ายน้ำต่อไปนะคะ ตัวอย่าง I like jazz. I like jazz. ชอบดนตรีแจ๊สนะคะ ถ้านักเรียนชอบดนตรีชนิดอื่นก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากแจ๊สเป็น I like pop music pop music. I like uh, reggae ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะเปิดเพลง reggae ให้ฟังด้วยนะคะ I like jazz. I like uh, pop music. I like reggae. Up to you นะ I like rocks R O C K rocks ก็ได้ ทีนี้เรามาดูนะคะ like ตามด้วย gerund นี่ก็คือ go verb ing going. I like going sightseeing คำว่า sightseeing ก็คือการไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ S I G H T sight หมายถึงวี่แววการมองเห็นนะคะภาพทั่วๆไป see seeing ก็คือดูเห็นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือการไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ การไปทัศนาจรนั่นเองนะคะ นั้นการไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ การไปทัศนาจร ภาษาอังกฤษเราพูดว่า sightseeing โอเค I like going sightseeing ชอบการไปทัศนาจร การไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็นี่คือตัวอย่างของ grammar ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ I like ตามด้วยคำนาม แล้วก็ like ตามด้วย gerund gerund ก็คืออะไรคะนักเรียนอ่ะก็คือกริยาเติม ing นะคะ I like going sightseeing ก็ชอบการไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเเดี๋ยวเราไปทบทวนนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราพูดถึง Sunfest Holiday Sunfest Holiday ครั้งที่แล้วพูดไปแล้วนะคะ เป็นเทศกาลดนตรีในจาเมกาซึ่งมีเป็นประจำทุกปี พูดไปครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องของ uh, Can you swim ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไปดูนิดนึงว่าจาเมกาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะอ้าวไปดูเลย ถ้าเราพูดถึงจาเมกานะคะ ก็คือเกาะในทะเลแคริบเบียน เป็นรัฐอิสระในคอมมอนเวลล์มีเมืองหลวงชื่อคิงสตันนะคะ แล้วสรุปก็คือว่าที่นี่เนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่ง แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดดนตรีเร็กเก้ด้วยนะวันนี้นำดนตรีเร็กเก้มาให้ฟัง ถ้าเป็นเพลงแจ๊สก็จะใช้แซกโซโฟนเป็นหลักนะคะ เป็นเพลงฟังสบายๆนะ เดี๋ยวเราไปฟังเร็กเก้ดูบ้างนะคะะเดี๋ยวเราไปดูว่าจาเมกานี่อยู่ตรงไหนนะคะ มีแผนที่มาให้ด้วยวันนี้ เราพร้อมแล้วเราก็จะไปดูแผนที่นะคะ ไป อันนี้เป็นภาพของทะเลแคริบเบียนนะคะ Caribbean Sea ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเอ่ออันนี้เป็นมอนติโกเบย์นะคะ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เกาะจาเมกา เดี๋ยวในเนื้อเรื่องจะมี แล้วก็ไปดูอีก ที่นี่เป็นเมืองเนกริว เนกริวก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ บอกแล้วว่าที่เนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย อันนี้เป็น Blue Mountains Blue Mountain ที่นี่มีอะไรนะคะ มีกาแฟที่บอกว่ารสชาติดีมากในในแถบนี้นะคะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Caribbean Sea เป็น Negril เป็น Montego Bay แล้วก็เป็น Blue Mountain แล้วก็มีอีกหนึ่งนะคะ นี่คือ Kingston อ่าคิงสตันนี้เป็น เป็นเมืองหลวงอยู่ตรงนี้นะคะนี่เป็นเมืองหลวงตรงนี้ก็ดูนะคะนี่คือภาพของเกาะจาเมกาทั้งหมดภาพรวมให้นักเรียนได้ดูนะคะเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงให้ฟังเพลงนิดหนึ่งนะคะให้ฟังนิดหนึ่ง
In Jamaica.
ให้ฟังเพลงว่าเร็กเก้นี้จะมีท่วงทำนองอย่างไรนะคะฟังนิดหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูรายละเอียดอื่นๆนะคะ
I can hear the sea, I can see the sky. I'm in Jamaica. I can play guitar, I play in a band. I love the sea and sky, the sun and the sand. We get up late, but that's alright. We sleep on the beach and dance all night. Oh, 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 oh. We're in Jamaica. Oh, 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 oh. We're in Jamaica. Can you hear the music? Can you hear the beat? Brothers and sisters, come on, move your feet. The boy can sing, the boy can dance. He loves reggae music, give the boy a chance. Oh, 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 oh. He's in Jamaica.
ฟังแค่นี้พอ แล้วอันนี้คือท่วงทำนองของเพลงเร็กเก้นะคะ นะคะอาจจะมีนักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะเป็นเป็นเพลงไทยก็มีนะคะทีนี้อ่ะเราจะมาพูดกันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาอื่นๆเรามาดู vocabulary ในบทนี้มีอะไรบ้าง นะคะเรามาดูว่า